ไปนนทบุรี
ค่ะ
ชาวบ้านเขาว่าเอ๊ะแปลกๆหลวงพ่อจะทำอะไรนะ
อืม
โบสถ์ใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเราจะ บวชใช่ไหมเขาก็จะมีแห่นุ่งแห่นาคอะไรกันก็ลำรอบโบสถ์ เอ๊ะเหมือนเขาเขี่ยพื้นที่จะทำหลังคา
อืม
ก็ไปถามมาสรุปเขาบอกหลวงพ่อเจ้าอาวาสจะทำหลังคารอบโบสถ์คนก็บอกเอ้าหลวงพ่อจะทำหลังคารอบโบสถ์แล้วต่อไปพอจะแห่จะทำยังไงแล้วเนี่ยหลวงพ่อจะก่อสร้างต่อเติมเนี่ยหลวงพ่อได้ไปขอทางเทศบาลหรือเปล่าเทศบาลนครนนทบุรีเนี่ย ก็เป็นเรื่องเป็นราวประท้วงกันใหญ่โตนะครับ
คือวันนี้วัดต้องอยู่ร่วมกับชุมชนนะครับ
เนี่ยชาวบ้านเขาไม่ไหวเขาก็รวมตัวกันคัดค้านขอพูดคุยกับเจ้าอาวาสวัด ที่ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรีหลังจากเห็นหลังคาต่อเติมออกมาทำเป็นหลังคาบังแดดบังฝนอ่ะไหนคุณหวันฝันก็ค่อยดูกันหน่อยสิล่ะ
ค่ะ อืม
หลังคาและเสร็จแล้วเนี่ย ชาวบ้านเขาก็บอกว่า มันรู้อีกทีคือมีผู้รับเหมาเข้ามาขุดเจาะพื้นรอบโบสถ์แล้วตั้งเป็นเหมือนเสาเหล็กขึ้นมาแล้วนี่อ๋อเอาเหล็กกล่องขึ้นมา ตั้งขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ทำเป็นโครงขึ้นมาเตรียมจะติดตั้ง ชาวบ้านเขาเลยถามวัดว่าหลวงพ่อมาต่อเติมตั้งเสาแบบนี้จะทำหลังคาเนี่ยขอทางเทศบาลนครนนทบุรีเขาหรือยังเพราะต่อเติมอะไรก็ตามแต่มันต้องไปขออนุญาตดัดแปลงต่อเติม พื้นที่รอบโบสถ์จริงๆมันควรเป็นพื้นที่โล่ง เป็น คือชาวบ้านเนี่ยจะแห่นุ่งแห่นาคจะแบบไปวงเวียนเทียนอะไรกันแห่พระใหม่หรือกิจกรรมประเพณีทางพุทธศาสนาเนี่ยมันไม่ควรจะต้องมีอะไรมาบดบังทัศนียภาพของโบสถ์ คราวนี้ตำรวจก็มาตำรวจจากสภ.เมืองนนทบุรีเข้ามาระงับเหตุทางเจ้าวาดบอกว่า วัด ก็ดูแลวัดเจ้าอาวาสก็ดูแลวัดวัดจะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของวัด
อืม
เป็นไปตามอำนาจสงฆ์ พร้อมจะชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรกับทางเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีแต่คราวนี้ ในทางอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกว่าแล้วจะก่อสร้างต่อเติมเนี่ยหลวงพ่อเขียนแบบส่งทางเทศบาลเขาหรือยัง
อืม
นายสมนึก ธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีสั่งระงับการก่อสร้างจนกว่าทางวัดจะยื่นแบบแปลนและเทศบาลจะตรวจสอบพิจารณาให้แล้วเสร็จก่อน เพราะโครงการนี้วัดยังไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างและยังไม่ได้ยื่นแบบแปลนให้เทศบาลนครนนทบุรีตรวจสอบทางวัดต้องหยุดการก่อสร้างจนกว่าจะดำเนินการขออนุญาตแล้วเสร็จ เพราะว่าไง
ค่ะ
เวลามันจะก่อสร้างต่อเติมอะไรมันต้องมีวิศวกรคำนวณแบบถูกไหม
ใช่
ว่าเออไอเหล็กเท่านี้พื้นคุณออกแบบมารับโครงสร้างเหล็กหลังคาไหวไหมน้ำหนักลงมาทำต่อพื้นเท่าไหร่แล้วมันแข็งแรงพอไหมพื้นจะทรุดหรือเปล่า ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะเวลาวัดจะทำอะไรโดยมากก็ไม่ขออนุญาตกันหรอกถ้าทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะก็ทำกันไปเลยอาศัยถ้าไม่มีใครร้องเรียนก็ไม่มีปัญหาแต่กรณีนี้พอมีการร้องเรียนแล้วเดี๋ยวถ้าทางเทศบาลไม่ทำอะไรก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดอีก สำนักพุทธนนทบุรีบอกหลังคารอบโบสถ์เป็นการก่อสร้างศาลาใช้เป็นประโยชน์ในการสอนธรรมะ ให้ประชาชนได้เข้ามาปฏิบัติธรรมเขาชี้แจงถึงวัตถุประสงค์ของทางวัดว่าเขาทำไปเพื่ออะไรแต่ในอีกทางหนึ่งในทางก่อสร้างก็ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ